โดนโดน โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ย โอ้โหเด้งๆเลยครับเด้งๆเลย อือ โอ้โห สวัสดีครับแซ่บในซอยโคราชมาแล้วครับผม วันนี้ครับเดินทางจากโคราชมาทำคลิปตกปลานะครับที่เขื่อนลำแชะครับอำเภอคอนบุรีโคราชครับจากโคราชมาแปดสิบห้ากิโลครับวันนี้ไม่ได้มาลำเดียวครับมาสองลำกับพี่ยงครับพี่ยงขับสิบสองฮะเรือสีแดงเบอร์สามครับนี่ <laughs> พี่ยงนี่แอบหนีมาบ่อยนะกลางสัปดาห์วันนี้ไม่ได้นัดกันนะมาจ้าเอกันวันนี้ <laughs> แอบมาแอบมาต่างคนต่างแอบมาเจอกันนะครับ วันนี้ก็จะเข้าหมายแรกนะตอนเช้าก็เที่ยวคลิปคลิปที่แล้วนะติดใจมาเจอหมายปลากายนะครับได้ปลากายไปหนึ่งตัวนะเกือบเกือบสามโลติดใจวันนี้กระสูบไม่ตีแล้วเน้นปลากายแต่เช้าเลยนี่ครับ คันใช้คันของแจ็ควันนะครับเจคลาสสิกครับ เวทหกขีดสิบสองครับความยาวหกฟุตเจ็ดครับสาย พี อี หนึ่งจากแจ็ควันครับสายช็อคหน้ายี่สิบปอนด์แจ็ควันครับ เหยื่อผมใช้หัวจิกปลายยางนะครับหัวจิกห้ากรัมแล้วก็ปลายยาง สองจุดแปด นะครับสีนี้เลยที่โดนไปเที่ยวที่แล้วนะครับผม ก็มาดูกันว่า คลิปนี้นะครับ จะได้ปลากายหรือเปล่าแต่ว่าผมเตรียมก๊อกสองไว้ตลอดครับถ้าปลากายไม่ได้วันนี้ผมเตรียมคันสปิวมาเดี๋ยวไปตกปลาตะเพียนข้างกระชังถ้าไม่ได้ปลาตะเพียนเดี๋ยวไปตกปลาชะโดครับต้องทำไว้หลายๆช้อยนะเพื่อป้องกันแห้วนะครับไปครับลุยครับเข้าหมาย ระหว่าง รอตีปลากายนะครับเพราะปลากายต้องรอมันจิบนะครับ ก็ตี แล้วเลาะข้างตอยอไปก่อนครับเผื่อฟุกเจ็บปลากระสูบ ครับแถวนี้ก็จะเป็น แถวนี้ก็จะเรียกว่าไหมยกยอตอยอนะครับจะเป็นฐานตอยอเก่านะครับปลากระสูบปลากายมันชอบมาอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ แล้วก็ตีเลาะหาเรื่อยๆ ถ้าดวงดีมันก็จะได้ตัวนะ <laughs> ตอนนี้ปลากายยังไม่เห็นขึ้นนะครับ เดี๋ยวตีเลาะๆหาปลากระสูบไปก่อนครับ เผื่อจะเป็นปลาแก้แห้วได้นะ วันนี้ มาท่ามกลางพายุนะครับ ตอนนี้ถ้าเห็นนะครับเชื้อเมฆเต็มฟ้าเลยครับ โอกาสเปียก ค่อนข้างสูงนะครับวันนี้ ไม่เป็นไรครับเพื่อท่านผู้ชมนะ ยอมเปียกยอมหนาวนะ <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่มีคลิปดูครับ ปลากายไม่ค่อยขึ้นครับวันนี้ เดี๋ยวหาตีปลาชะโด โดนโดน โดน โอ้โห โอ้ย โดนเลยครับ โดนสิอย่างนี้เอ้า โอ้โห โอ้โหโอ้โห ของใหญ่แล้วครับ เรือหมุน โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ย โดนใหญ่ครับท่านผู้ชม จับตัวขึ้นได้หรือเปล่า โอ้โห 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 ตกเริ่ม ร้อย โอ้โห อัดซะเหนื่อยเลย ตัวตัวอู้ โอ้โหเดี๋ยว ดูตัวครับโอ้โห โคตรใหญ่แล้วครับโอ้ดูตัว บึ้มบึ้มเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหดูตัวนี้ นี่กัดเหยื่อตัวนี้นะครับดิโต้เก้าครับ สีทองครับ หันมาเลยตัวนี้ นี่ดูตัวท่านผู้ชมโอ้โห เห็นไหมครับ หนักมาก ตัวนี้ประมาณ น่าจะเจ็ดโลน่าจะได้ครับ โอ้โห ตัว gripper ก็ไม่ได้เอามานะ โอ้โหหนัก หนักครับโอ้โห น่าจะเจ็ดโลน่าจะได้ครับ ก่อนหน้านี้มันกัดไว้แล้วทีนะครับ มันน่าจะปีกกันกัดแล้วตัดแบบตบเหยื่อนะครับ สับไม่ติดนะครับ กัดอีกทีเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ โอ้ย สุดยอดสุดยอดถึงแล้วครับลำแชะ ได้ของใหญ่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วสะใจเลย โอ้โห มันมากมันมากโอ้โหถือนานไม่ไหวครับหนัก <laughs> ครับจะดูได้แล้วครับเดี๋ยวเรา มาตีปลากรายกันนะครับ ปลายาง หัวจิกปลายางนะครับ คันนั้นอ่อนเลยคันตีกระสูบนะครับวันนี้ปลากรายขึ้นมาเยอะนะครับขึ้นกระจายกระจายห่างๆตัวก็พยายาม จะลองดูครับเผื่อได้สักตัวนะ เผื่อจะได้อย่างคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แดด เริ่มมาแล้วครับ ตีปลากรายมันเป็นปลาที่กัดเหยื่อยากมากนะครับ ต้องใช้ความอดทนสูง แล้วก็ หมายตรงนี้นะครับ ชะโดดิ้น แล้วก็หมายตรงนี้นะครับไม่สามารถตีลากหน้าดินได้นะครับต้องตีกอ กลางๆน้ำนะครับเพราะว่าข้างล่างเป็นป่ามายาลาบนะครับ ตอนที่มันแล้งนะครับป่าหญ้ามันขึ้นเยอะครับและตอนนี้น้ำมันขึ้นเยอะ ก็น้ำท่วมป่าพูดง่ายๆ ถ้าปล่อยเหยื่อถึงหน้าดินครับ ติดต่อเสียเหยื่อแน่นอน เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมเสียเหยื่อไปหลายตัวแล้ว <laughs> เมื่อกี้ โทรศัพท์มันตัดนะครับก็เลย ไปไลฟ์สด Facebook นะครับ คุยกับ เอฟ ซี คุยกับเพื่อนนักตกปลานะครับ ระหว่างไลฟ์สดนะ ได้ปลากายมาตัวนะครับ เสียดาย ไม่ได้เห็นตอนผมอัดนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ตัวสวยๆแล้วครับนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวยๆแล้วปลากายไซส์ประมาณ สองโลครึ่งถึงสามโลได้ครับนี่ครับ นี่ครับยังเป็นๆอยู่เลยครับนี่ ไปจากผลงานปลายางนะครับ เหยื่อตัวเมื่อกี้ครับที่ว่าโชว์ให้ดูครับ นี่โอ้โห สุดยอดเลย
เสร็จข้าวแดกเหล้ากันเมามัน
แต่เต่าไม่ค่อยได้ตกแล้ว
ผมยังมาเจอไอ้นั่นอีกไอ้อะไรวะ
ขายของ
ไอ้ สุดท้ายเขาพาไปปลาช่อนกินไอ้หาทิ้วแม่งก็ตักปลาอยู่นอกสวิงติด ไปตกลงมาแล้วเที่ยวนั้นไป ไม่ได้หาอะไรเลย ไอ้ทิ้วก็อยากมาตกปลาแต่มันไม่เคยได้มาหรอก
อืมนี่โดนอีกแล้วอุ้ยอุ้ยหลุดโอ้โห
เห็นไหม อ้าวอ้าวอ้าว ไลฟ์อยู่ป่ะเนี่ยหรือถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่โอ้โหกัดครับท่านผู้ชม
อืม
เยอะเลยแป๊บเดียวหลุดครับโอ้โห
เดี๋ยวไปตัดต่อ
ว้าย มีเพื่อนตกแล้วครับพี่ยงมาแล้วอยู่ข้างหลัง <laughs> พ่วงเรือเรือพ่วงเรือพ่วง บอกกระสูบไม่ต้องไปตกแล้วมาตกปลากายเลย <laughs> เนื้อดีกว่านะแต่มันกัดยาก
นี่กระสูบแห้ว
ของในน้ำไม่แน่ครับ
ไม่มีมาแผ่ว
เผื่อพี่ยงมาแล้วจะหมานนะ นี่ฟ้าปิดปิดเปิดเปิดนะครับร้อนมั่งลมมั่ง ว่าโอเคครับตีปลากายวันนี้ก็กัดสองสามทีแล้วนะครับได้ตัวหนึ่งก็โอเคครับ รอชมกันต่อไปนะครับ มีตัวใหญ่ๆมาให้ชมอีกไหมครับ
ชะโดใหญ่
ตอนนี้ใช้วิธีตีซาวนะครับ
ใหญ่อย่างมาก
ว่ามันขึ้นห่างตัวมากครับลมมันเริ่มแรงขึ้น ซาวไปซาวมานะจังหวะ ฟุกๆนะตีเหยื่อไปกอแล้วผ่านหน้าพอดีครับ แต่มันจะกัดให้สักดอกสองดอกนะ <laughs> มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม แขกไม่ได้รับเชิญนี่ ลมมาแล้ว เมฆฝนมาเต็มๆ มืดมาเลยครับ มืดทุกด้าน ดูคลื่นครับคลื่นเริ่มแรง ดูเรือนะครับ <laughs> เด้งดึงดังดึงดังแล้ว <laughs> ลำนู้นเติมน้ำมันสำรองแล้วครับ วิ่งสาด ทั่วเขื่อนแล้วครับ <laughs> หมดหมดประมาณสิบลิตรแล้ว พี่ยมบอกไปไม่แดกเลย <laughs> นี่ครับการตกปลาด้วยเหยื่อปลอมนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ มาวันเดียวกันครับเข้าหมายเดียวกัน
ใช่
บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสครับ ของอยู่ในน้ำครับคาดคะเน คาดการไม่ได้นะครับ นี่ครับ
ถ้าอยากได้ปลาให้ไปตลาด
อ่า
เมียจะชอบ
นี่คือการท่องเที่ยวพักผ่อนนะ
อ่าเมียจะบอกว่าอย่างนี้แหละเหลืออะไรเงินเยอะแยะทำไมไม่ไปตลาด
ถ้าอยากได้ปลากินก็ต้องได้ได้ชัวร์ๆต้องไปตลาดนะถ้าอยากเอาบรรยากาศ มาพักผ่อนไงต้องมาหาด้วยตัวเองนะ
นี่พอปลาไม่ได้แล้ววิ่งทั้งเขื่อนนะ
เมฆฝนลมแรงมาครับอยู่ไม่ได้ครับเดี๋ยวย้ายหมายก่อนเดี๋ยวจะไปแถวกระชังนะครับเผื่อมี ที่ตกปลาตะเพียนนะครับไปครับ ขับฝ่า แนวคลื่น ลมมาครับคลื่นหัวงอกครับ น้ำสาดกระเซ็นเปียกหมดเลย เปียกทั้งตัวครับเสื้อเปียกหมดเลยครับ คลื่นแรงมากครับคลื่นหัวงอกนะที่เขาเรียกกัน ละอองน้ำกระเด็นเข้าเต็มเต็ม ตอนนี้ก็ยังลมแรงอยู่แถวกระชังว่าจะมาหาตกปลาตะเพียนไม่รู้จะตกได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูครับว่าจะตกได้หรือเปล่า ถ้าตกไม่ได้ก็ต้องรอ ลมมันเบาลงนะครับ หวังรอลมเบานะมาหาตีชะโดเลาะข้างกระชังดีกว่าครับ โดนโดนโดนแล้วโดนอีกแล้วครับโอ้โหโอ้โหชะโดข้างกระชังโอ้โห ใส่แว่นใส่แว่น ยกเลย ประมาณโลครึ่งครับตัวนี้ วัดแซบวัดแซบเข้าเบ้าตาเรียบร้อยทะลุ ดินยังไงก็ไม่หลุดนะครับ เลือดสาด ร้อยครับ มีผลงานให้ชม ตกไปที่เรียบร้อย ดีนะ หลบทันหลบทันครับ โอ้ ตกแรงแล้วครับ ฝนตกนานเลยครับตอนนี้เพิ่งหยุดนะครับแต่ว่าเชื้อเมฆ ยังอยู่เต็มเลยนะครับ คาดว่า มันน่าจะลงอีกแน่ๆครับเดี๋ยวขอ เก็บอุปกรณ์ เพื่อรีบกลับเข้าขึ้นฝั่งก่อนนะก่อนที่จะเข้าฝั่งยากนะครับเดี๋ยวถ้าคลื่นลมแรงมานะจะขับเรือลำบากนะครับจะทำเมนูอะไรครับตามไปชมที่แซ่บในซอยโคราชนะ รับรองแซ่บแน่นอนครับไปครับ กลับบ้านกันดีกว่า ครับระหว่างเก็บของอยู่นะครับไม่ได้เก็บคันขึ้นครับคันสปิว ข้างกระชังนะครับ ตะเพียนมาฉวยเหยื่อครับ ตัวใหญ่ด้วยฮะ ดูคันครับโอ้โห ดูดู ดูมันกด อย่าหลุดนะ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อครับ เป็นโลนะตัวนี้ โอ้โห เป็นโลแน่นอนครับโอ้โห เป็นโลครับท่านผู้ชม ไม่รู้ก็เกือบเกือบ มานจริงๆหันมากำลังเก็บของหันมาอีกทีเอาทุ่นหายไปไหน ดูตัว โอ้โหเป็นโลครับท่านผู้ชมดู นี่ครับโอ้โห แม่ สามประเภทเลยวันนี้ครับโอ้โห ใหญ่มาก ไอ้เนี่ยนะโอ้โห ไม่โลก็เกือบเกือบเลยนะเนี่ย สุดยอด <laughs> อยากกลับบ้านก็อยากกลับนะ อยากตกต่อก็อยากตกนะ <laughs> แต่ต้องกลับครับเพราะว่าวันหลังมาใหม่ครับตะเพียนข้างกระชังครับวันนี้ก็ถือว่าได้เจอกันนะโอ้โหนึกว่าไม่เจอกันแล้วตะเพียนแหมมากินตอนปิดคลิปแล้ว ครับสุดยอดไปครับกลับบ้านตะเพียนใหญ่ๆเลยโอ้โหวันนี้สาวเพศสุดยอดจริงๆไปครับกลับบ้าน หลังจากที่ได้ปลากรายมาแล้วครับทำเรียบร้อยแล้วครับขูดเนื้อครับปลากรายสองโลหกกว่านะครับขูดเนื้อได้โลเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอะไรเกี่ยวกับเนื้อปลากรายครับตามชมครับท่านผู้ชมรับรองแซ่บแน่นอนไปครับเข้าครัวแซ่บในซอยนะฮะ กับน้องเอม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนื้อปลากรายที่น้องเอมขูดได้มานะเกือบเกือบโลตีว่าโลนะครับเดี๋ยวเราจะทำอะไรน้องเอม
ลูกชิ้นปลากรายค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะทำลูกชิ้นปลากรายนะครับเพื่อจะทำเมนูต่อไปนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชม แค่ลูกชิ้นปลากรายมันธรรมดาไปนะต้องต่อยอดของลูกชิ้นปลากรายว่าจะไปทำเมนูอะไรแซ่บๆเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนการทำลูกชิ้นปลากรายก่อนครับผมมาครับเครื่องปรุงมีอะไรบ้างน้องเอมอธิบายเลย
เกลือสิบห้ากรัมค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
อันนี้พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็น้ำเย็นค่ะ
ใส่เกลือลงไปละลายกับน้ำ น้ำเย็นจัดๆเลยนะครับเพื่อเนื้อปลากรายจะได้เด้งๆนะครับ เกลือที่ละลายน้ำเย็นเลยครับใส่เลยครับ แป้งลงไปครับ แป้งข้าวเจ้าไป แป้งข้าวโพดลงไป พริกไทยลงไป น้ำตาลทรายลงไปครับให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีปั่นนะครับเราจะไม่ตำนะครับ เพราะตำมันจะหนืดนะมันจะเมื่อยเราจะใช้วิธีการปั่นครับ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องปั่นนะก็ใช้ตำเอาก็ได้ครับหรือนวดเอาก็ได้ครับประมาณสิบนาทีก็ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นสูตรการทำง่ายๆนะครับครับเราจะมาปั่นด้วย หัวตีแป้งนะครับโดยใส่สว่านนะครับ ประยุกต์เอานะครับ มันจะได้ง่ายและไวนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็ใช้ตำใส่คลุกเอาก็ได้ครับหรือว่านวดเอาก็ได้นะครับผมไปครับลุย นี่ครับเราก็จะปั่น ประมาณ สามถึงห้า นาทีครับหลังจากที่เราปั่นมันที่เรียบร้อยแล้วครับเนื้อเนียนๆสวยๆชมพูชมพูเลยนะ เดี๋ยวเราก็มาทำการต้มนะครับเดี๋ยวตั้งน้ำให้เดือดนะครับใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับผม เดี๋ยวส่วนที่สุกก็จะลอยขึ้นมาครับเดี๋ยวรอให้ลอยหมดขึ้นมาก่อนครับสำหรับน้ำต้มนะครับใครอยากให้หอมหน่อยก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพิ่มได้นะครับผมแล้วแต่นะครับการทำอาหารไม่มีหลักสูตรตายตัวนะครับ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดเลยครับ โอ้โหเด้งๆเลยครับเด้งๆเลยเด้งๆเลยครับเห็นความเด้งไหมครับนี่ครับ ครับเริ่มสุกแล้วนะครับ ให้สุกดีๆนะครับเดี๋ยวเราไปน็อกน้ำแข็งครับ น็อกน้ำแข็งครับ น็อกน้ำแข็งนะครับทีนี้เด้งของแท้เลยครับ นี่ครับสวยๆเลย เด้งๆนะเดี๋ยวไปทำเมนูต่อไปครับท่านผู้ชมไม่จบแค่นี้ครับครับลูกชิ้นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูผัดฉ่าลูกชิ้นปลากรายครับมาครับตั้งน้ำมัน กระทะเรียบร้อยนะครับมีพริกแดง จินดานะครับพริกหนูสวนพริกไทยเม็ดนะครับกระชายตะไคร้ตำรวมกันครับแล้วก็กระเทียมนะครับใส่ลงไป คั่วพริกให้หอมๆก่อนนะครับ ใส่น้ำสต๊อกลงไหมครับ หนึ่งกระบวยนะครับ ไม่มีน้ำสต๊อกก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้ครับแต่ต้องปรุงมากกว่าที่ผมทำนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำสต๊อกเป็นน้ำที่มีรสชาติแล้วครับมันคล้ายๆน้ำแกงจืดนะครับผมน้ำตั้งต้นของในการทำร้านอาหารนะครับ นะครับปรุงครับผมปรุงรสลงไป ผงนัวไม่ชอบไม่ต้องใส่ตัดน้ำตาลนิดนึง น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ต้องใส่มากครับใส่มากเดี๋ยวเหม็นครับ เข้าส่วนผสมให้เข้ากัน ผัดสูตรผมนะครับผมจะทำน้ำผัดก่อนนะครับผมให้มันมีรสชาติครับนี้เราใส่วัตถุดิบหลักไปมันจะได้แทรกซึมเข้าเนื้อวัตถุดิบหลักได้อย่างดีนะครับ เพื่อความอร่อยของอาหารเรานะครับใส่ลูกชิ้นลงไป ลูกชิ้นมันสุกอยู่แล้วนะครับผัดให้ เครื่องปรุงทั้งเทศนะครับ แทรกซึมเข้าไปในเนื้อครับ ลูกชิ้นจะได้มีรสชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ แช่ไว้ในน้ำผัดสัก หนึ่งนาทีนะครับ เราผัดไปสักพักน้ำมันจะงวดลงนะครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผัดน้ำเยอะนะครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวมันถึงเวลามันจะงวดค่อยๆแห้งไปเดี๋ยวเครื่องผัดฉ่าครับก็จะมีพริกไทยอ่อนนะครับ ตะไคร้ซอยใบมะกรูดนะครับแล้วก็กระชายครับใส่ลงไป ชิมรสชาติดูครับ พอดีครับ พอดีแล้วนะครับสำหรับคนที่ทำตามนะครับก็ลองชิมดูถ้ามันอ่อนแล้วจะค่อยเติมนะครับปรุงเบื้องต้นยังไม่ต้องปรุงหนักมือนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับใบโหระพาพริกแดงแต่งหน้าลงไป อือเป็นไงนี่ครับ โอ้โห เรียบร้อยปิดแก๊ส พร้อมแซ่บ ผัดฉ่าลูกชิ้นปลากรายแซ่บๆเลยนะโอ้โหท่านผู้ชม หอมทะลุจอไหมครับสุดยอดนะครับแซ่บกัน มาครับท่านผู้ชม หอมๆเลย ผัดฉ่าลูกชิ้นปลากรายนะ ตกปลาชะโดตกปลากรายมาแล้วก็ เมนูปลาชะโดเบื่อนะมาทำเมนูปลากรายมาครับ มาครับมาลอง เฮ้ยลืมลืมลืมเมื่อกี้ชงน้ำชาไว้แม่ พลาดได้ไงมาชนแก้ว น้ำชาเลย อืม อย่างนี้มันต้องกับแกล้มกับแกล้ม มา ใกล้ๆแล้วมาดูใกล้ๆเลยนี่ ลูกชิ้นนะคำโตๆชิ้นคำโตๆนะมา อือสุดยอดจริงอ่ะ เดี๋ยวค่อยบรรยายเต็มปาก เนื้อปลากราย เหนียวเด้งนะครับ แล้วก็กลิ่นเนื้อกลิ่นปลากรายแทบจะไม่มีแล้วครับมันจะมีเป็นกลิ่นอัตลักษณ์เล็กๆน้อยๆครับไม่คือไม่ใช่กลิ่นขาวนะคือกลิ่นของเนื้อปลานะครับผม อร่อยมากครับนี่ครับเอาไปชมดูแล้วลองไปทำดูนะครับได้ทั้งลูกเมนูลูกชิ้นปลากรายแล้วก็ได้ทั้งเมนูผัดฉ่าลูกชิ้นปลากรายครับมาแซ่บๆอืม เต็มปากเต็มคำ กินพร้อมเครื่องเทศนะ กระชาย ใบโหระพานะตะไคร้พริกไทยอ่อนนะ แซ่บๆนะ อือหือ สุดยอดมาก อือหือ มา ครับท่านผู้ชมดูแล้วก็ลองไปทำตามนะครับเมนู ลูกชิ้นปลากรายแล้วก็เมนูผัดฉ่าลูกชิ้นปลากรายครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมช่องแซ่บในซอยโคราชครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้รัวๆนะรับรองครับคลิปหน้าตกปลามันๆอาหารแซ่บๆอีกเช่นเคยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายลองไปทำมาดูนะโคตรแซ่บ